รีวิวน้ำพริก 9 สูตรของแบรนด์ตั้งใจไทยค่ะทุกคนค่ะ ไอรู้จักแบรนด์นี้เพราะน้ำพริกตัวนี้เลยค่ะ นี่เป็นน้ำพริกปลาร้าแมงดาค่ะ เคยสั่งมากินแล้วติดใจจนได้สั่งมาทุกรสแล้วก็ลองชิมแล้วมันอร่อยนะเธอก็เลยได้เอามาบอกต่อ นี่ปลาร้าแมงดาเธอ กินกับแตงกวา พูดถึงกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะ รสชาติดี ไม่เค็มโดดหรือหวานโดดหรือเผ็ดโดด มีความกลมกล่อมค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งกินกับผักยิ่งอร่อยเธอ ได้ข้าวสวยสักจานแบบร้อนๆอย่างเงี้ย ไข่เจียว บวกน้ำพริก แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ แถมอร่อยด้วยเธอ น้ำพริกของเขา มีทั้งสูตรธรรมดาแล้วก็สูตรคลีนค่ะ สูตรคลีนตัวนี้ก็คือเป็นน้ำพริกปลาสลิดค่ะ รสสไปซี่เธอ ต่อให้เป็นสูตรคลีน รสชาติบอกได้เลยว่าจัดจ้าน อร่อยแซ่บมาก อันนี้ก็คือไอซ์กดมาจากตะกร้า TikTok นะคะ ทั้ง 9 สูตรเลยค่ะ ใครที่อยากกินก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอซ์ปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ อร่อยเธอ ในส่วนของน้ำพริกสูตรคลีนนะคะ ก็จะมีน้ำพริกอกไก่ spicy ค่ะ น้ำพริกปลาสลิดสูตร spicy ค่ะ น้ำพริกหอยลายกรอบต้มยำ แล้วก็น้ำพริกแซลมอนพริกขิงค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยทุกสูตรนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะ และในส่วนของสูตรธรรมดา ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าแมงดาที่ไอซ์กำลังกินให้ทุกคนดูค่ะ ปลาร้าคั่วกลิ้งก็มีเธอ หรือจะเป็นน้ำพริกเผามันกุ้ง น้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำ หรือจะเป็นคางกุ้งรสหม่าล่าก็มีเธอ เนี่ยสำหรับตัวคางกุ้งนะ ไอซ์บอกได้เลยว่าเป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดี หอมพริกหม่าล่า <laughs> อร่อยเธอด้วยและนอกจากน้ำพริกเขายังมีหนังปลาแซลมอนทอดกรอบด้วยนะคะ มีรสต้มยำสมุนไพรแล้วก็รสไข่เค็มค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสไข่เค็มกันดูจ้า นี่แผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ กรอบอร่อยไม่เหม็นเหิน ทานเล่นเป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้หรือจะไปทานกับส้มตำก็อร่อยนะไอ้ว่า และนอกจากนี้เขาก็ยังมีหนังไก่กรอบรสมาล่าด้วยค่ะ โอ้แผ่นใหญ่มาก คือดี เนี่ยสำหรับคอหนังไก่กรอบ lover ต้องจัดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสินค้าของแบรนด์ตั้งใจไทย อร่อยทุกอย่างจริงๆ ต้องลองค่ะ กดเลยค่ะ